เอาละฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม จี ที เอ San Real Life กันอีกแล้วนะครับผม อยู่กับ ทุกคนอาจจะ ยังไม่คุ้นเคยกับตัวละครนี้นะครับผมตัวละครนี้มีชื่อว่า จองนะครับผมและอันนี้ก็เป็นลูกชายของจองนะชื่อว่า ชื่อว่าเจมส์นะครับผม ถ้าใครถ้าใครไม่รู้นี่ก็คือ ไอ้นี่เลยนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ใช่ดิทุกคนอาจจะยังไม่รู้เออผมพูดผิด <laughs> โทษด้วยนะครับผม ก็ เอาเจมจะขึ้นรถทำไมเล่า ก็ตัวละครนี้นะครับผมเป็นพี่ชายของโจนั่นเองนะครับผม วันนี้ วันนี้เราก็จะพาเจมนะครับผมก็จะพาเจมไปส่งที่โรงเรียนนะครับผม ตอนนี้เจมอยู่ อยู่มอะไรลูก อยู่มห้าครับ อยู่มห้าเหรอ อ่ะงั้นไปได้แล้วลูกจะสายแล้ว ก็จะพาไปส่งที่โรงเรียนประจำนะครับผม อ่ะพ่อโรงเรียนประจำเหรอ โอ้ยผมไม่อยากไป โอ้ไปเถอะลูกที่นั่นการศึกษามันดี ลูกอยู่บ้านแล้วลูกไม่อ่านหนังสือนะ ก็ได้พ่อ แต่พ่อต้องสัญญาผมก่อนนะถ้าเกิดโรงเรียนผมปิดเทอมพ่อต้องมารับผมกลับนะ ได้เลยลูก ไปครับเดี๋ยวเราพา เจมไปส่งกันนะครับผม เจมนะ ลูกชื่อเจมพ่อชื่อจ๋อง <laughs> อันนี้เราก็กำลังเข้าเมืองนะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นมอไซค์ของจ๋องนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ตอนตอนแรกของจ๋องเลยนะเหมือน เหมือนเปิดตัวตัวละครใหม่ไงไม่รู้ โอ้รถชนโอ้ไม่เป็น real life แล้วเว้ยกูลืมไปว่ากูเล่นแบบ real life อ่ะจอดจอดจอด พ่อผ่าไฟแดงไปเลยไม่ได้ลูกเราต้องทำตามกฎ ก็ได้พ่อ แม่ ไม่ไปลงไปเลยบ้าเปล่า เขียวยังวะ ไปงั้นเราก็ตามไอ้ไอ้นี่ไปแล้วกัน แซงแม่งเลย เอ้ย อืมเกือบไปแล้ว โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เด็กทุกคนต้องมาเรียนสายทุกคนต้องมาเรียนสาย ร้องเพลงอะไรของกูเนี่ย โอ้ไฟแดงจอดก่อน ลูกตื่นเต้นไหมเจมส์ตื่นเต้นไหมลูก ตื่นเต้นครับ ผมต้องไปอยู่โรงเรียนประจำจริงเหรอพ่อ ก็ใช่ไงลูก เพราะว่า พ่อก็ต้องดูแลบ้านดูแลอะไรนะส่วนลูกก็ คือมันเขาเรียกว่าอะไรวะ มันเปลืองอ่ะลูกมันเปลืองค่ารถไปกลับอ่ะลูกอยู่โรงเรียนประจำเลยจบนะ ก็ได้พ่อ แต่โรงเรียนประจำอยู่ไหนวะ เอ่อโรงเรียนประจำเอ้ากดผิด อะไรวะเนี่ย แป๊บนึงนะขอดู Google Map โรงเรียนประจำอยู่ที่ไหน อืม อยู่ไหนวะ ช่างมันละกัน เดี๋ยวเราขับไปเรื่อยเดี๋ยวก็เจอเอง โอเค เรา เดี๋ยวเราลองขับวนแถวนี้ดูก็ได้ว่าโรงเรียนอยู่ไหน นี่ไงโรงเรียนโอ้โรงเรียนอยู่นี่นี่เอง เจมส์ ครับ ถึงโรงเรียนเจ้าแล้ว โอ้เนี่ยนะเพราะโรงเรียนทำไมโรงเรียนมันเงียบเหงาวะ จะเงียบเหงาได้ไงลูกดูเพื่อนดิเดินกันเต็มไปหมดเลย อืม ก็ มาถึงโรงเรียนของ เจมส์แล้วนะผมเจมส์ก็อยู่ชั้นม ห้าเนาะมาเดี๋ยวเราจอดไว้ตรงนี้แล้วกัน เอาเจมส์ ไปลูก ตามมานะลูก ได้เลยครับพ่อ เดี๋ยวพ่อจะพาเดี๋ยวเราต้องให้จ่อยนะไป เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่จ่อยไอ้จ่อง <laughs> จ่อยเฉย อาจ อาจจะสับสนชื่อตัวละครนะผมเพราะว่าเป็นตระกูลจอจาน <laughs> เดี๋ยวก็โจเดี๋ยวก็จ่องเดี๋ยวก็เจมอะไรไม่รู้โอ้โห ก็เราต้องมาส่งแค่หน้าตรงนี้นะผมเพราะเขาไม่มีการให้เราเข้าไปในโรงเรียนนะฮะเพราะเด็กอยู่เยอะ เอาโจเอ้ย เจมโอ้ ตายหาแล้วกู เจมเจมลูก ครับ เก็บเก็บข้าวของให้เรียบร้อยนะลูก แล้วตื่นเช้ามาก็ อาบน้ำแปรงฟันให้ทันเพื่อนนะลูกเข้าใจแล้วครับพ่อ ไปเข้าโรงเรียนได้แล้วลูก ไปครับพ่อ ตั้งใจเรียนนะลูกอย่าเกเรล่ะโรงเรียนนี้มันเข้ายากเข้าใจไหม ครับพ่อเดี๋ยวผมจะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดเลยครับผมผมจะเอาไว้แบบได้เกรดสี่ทุกวิชาเลยครับพ่อ โอเคครับพ่อกลับได้แล้วครับ โอเคลูกงั้นเจอกันตอนปิดเทอมนะลูกเดี๋ยวพ่อกลับแล้ว บ๊ายบายลูก บ๊ายบายครับพ่อ ไป ก็เมื่อกี้ผมผมพูดผมพูดชื่อผิดนะผมก็ต้องขออภัยนะผมเพราะว่า อันนี้มันยังเป็นแบบตอนแรกไงของของจ่องนะผมเดี๋ยวผมจะจดชื่อไว้เลย ตอนตอนก่อนกูจะถ่ายเนี่ย ตอนกู ก่อนก่อนกูจะถ่ายคลิปเนี่ยกูจะจดชื่อแต่ละตัวไว้เลย เอาไว้อ่านนะผมว่านี้เป็นซีนของใครนะผม ไม่งั้นผมจะลืมชื่อเพราะว่า ผมชินกับโจไง ถูกปะ ผมชินกับเจ้าโจอ่ะเจ้าโจกับมิวอ่ะอันนี้มันเป็นตอนแรกนะผม เอ้ย ลืมไปว่าเล่นแบบเดียวไรไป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 กันต่อ คุณตำรวจเรา เดี๋ยวเราจะไป อู่นะผมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมโจสักหน่อยนะผม เราจะไปด้วยมอไซค์นั่นแหละเราจะไปเยี่ยมโจ บ้านโจอยู่บนเขาจำได้ <laughs> ก็เหตุผลที่ จองกับโจไม่ได้อยู่ด้วยกันเพราะว่าต่างคนต่างมีครอบครัวแล้วนะผมจองก็มี มีครอบครัวแล้ว ส่วนโจก็มีครอบครัวแล้วนะผมก็ ไม่จำเป็นที่ต้องแบบอะไรวะมันไม่จำเป็นที่ต้องแบบไปอยู่ด้วยกันแล้วนะผมก็ เลยต้องแยกอยู่ แต่ทำไมโจถึงมีรถเพราะว่าโจมันขยันทำงานนะครับผม แต่จองมัน ขยันไหมมันก็ขยันแต่ว่าช่วงนี้มันตกงานนะฮะ ก็เลยแบบ ต้องเอาตังค์ผ่อนบ้านเลยไม่ได้ซื้อรถนะผม ร้าน ร้านโจไปทางนี้จำได้จำได้เอ้ยเอ้ย อืมขับรถไม่ดูเลย ไป ขอแซงนะฮะแซงนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไงอู่แล้วก็หมู่บ้าน ไอ้โจมันขยันจนมันมีหมู่บ้านแล้วอันเนี้ย โอ้โห จ่องก็เพิ่งเห็นนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจอดรถไว้ตรงนี้แล้วกัน จอดรถไว้ข้างนอกนี่แหละ โอเค โจโจ โจ โจอยู่หรือเปล่า อ้าวพี่ผมก็อยู่สิดูดิเนี่ยผมอยู่ไหมเนี่ย โอเค แล้วไม่คิดจะหวัดดีพี่หน่อยเหรอพี่อุตส่าห์มาหานะเนี่ยฮะ ตายแล้วตายแล้วผม ผมขอโทษพี่อ่ะกันหวัดดีก็ได้อ่ะ พี่จ่องหวัดดีครับ เออพี่จ่องแล้วพี่จ่องมาทำไมเนี่ย ผมกำลังทำงานอยู่นะพี่พี่ไม่มีงานทำเหรอ ก็ช่วงนี้ฉันไม่ค่อยมีงานน่ะฉันก็เลยแบบพาลูกไปส่งที่โรงเรียนเสร็จปุ๊บฉันก็เลยมาหานายไง ว่าจะพานายออกไป ไป ไปไอ้นี่สักหน่อยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ พาไปดูอ่า จะพาไปดูร้านหน่อยอ่ะ ไปด้วยกันไหม ไปดิพี่ ไป ผมเตรียมตัวพร้อมแล้ว จะไปกับพี่ตอนนี้เลย ได้เลยโจ ไป เดี๋ยวเราไปกันได้เลย ได้พี่ งั้นผมขอขับมอไซค์พี่นะ เฮ้ย มอไซค์พี่สวยดีว่ะ ไง สวยใช่ไหมล่ะ นะ งั้นไปแล้วก็ได้พี่ไป เออ ไอโจ แล้วว่าแต่แกนี่ไปเอาเงินที่ไหนมาสร้าง สร้างหมู่บ้านวะเนี่ย อ๋อ พอดีผมทำงานอะ ผมมีตังค์เยอะ ผมก็เลย สร้างโครงการ โครงการแรกเลย จริงเหรอ ก็ใช่ดิพี่ ผมทำงานเก็บตังค์อะ อ๋อ งั้นเหรอ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะทำงานเก็บตังค์บ้างนะ จะได้มีตังค์เหมือนนาย แล้วแต่เลยพี่ แล้วว่าแต่ร้านพี่อยู่ตรงไหนล่ะ ร้านพี่เหรอ เอ่อ ร้านพี่ต้องเปิด Google Map อะ พี่ก็ลืม เอ้า เหี้ย ร้านตัวเองลืม อ่า ร้านอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ขอหาแป๊บนึงนะ พอดีพี่ลืม เอ้า แล้วร้านอยู่ตรงไหนอะจอง อย่าบอกนะว่ามึงโกหก โอ้ พี่ไม่ได้โกหกหรอก ถ้างั้นเราขึ้นสะพานนะ ผมขับไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแม่งก็บอกเองแหละ ไอ้จองยิ่งไม่มีงานอยู่ด้วย มันน่าจะโกหกแหละ สภาพนี้ โจรู้ทัน โอ้ รถชน ขับเร็วเกิน จอดก่อน เอาคุณตำรวจ เฮ้ย คุณตำรวจ สวัสดีครับ คุณตำรวจ เออ สวัสดี ขับรถไม่ใส่หมวกกันน็อกนะพวกแกเนี่ย เดี๋ยวก็โดนหรอก อ้าว ตำรวจปาด ผ่าไฟแดงว่ะตำรวจ ผิดกฎหมายอะเนี่ย สรุปร้านอยู่ตรงไหนพี่ อ๋อ ร้านมันอยู่หน้าร้านพิซซ่าน่ะ อุ้ย ดาวขึ้น ชิบหาย ตำรวจก็ขับภาษาส้นตีนอะไรไม่รู้ การทำให้ดาวหายนะครับผม พ่นสีแม่งเลย โอเค แค่นี้ดาวก็หาย เนี่ยนะพี่ หน้าตรงเนี้ยเนี่ยนะ ใช่ ใช่โจ พอดีพี่เป็นพนักงานร้านพิซซ่าไปแล้ว เอ้า แล้วจะพามาดูร้านทำไม ผมก็เคยมาแล้ว อ่า พี่แค่หยอกเล่น พี่อยากให้เองมาขับรถ รถเล่น เพื่อ ผมก็มีงานต้องทำนะพี่ พี่เหงาปะเนี่ย เออ เออเออเออพี่ขอโทษพี่ขอโทษ เออเดี๋ยวเอาว่า งั้น งั้นเดี๋ยววันหลังนะพี่เลี้ยงพิซซ่าสิบถาดนะจริงเหรอพี่ได้เลยพี่โอเคพี่อยากไปเที่ยวไหนบอกมาเลยเดี๋ยวผมพาไป โอ้โหมึงเปลี่ยนใจทันเลยนะโจ <laughs> ไปถ้างั้นเราก็ ขับรถกลับไปที่อู่ก่อนนะผม แล้วเดี๋ยวจองจะกลับบ้านก็ค่อยว่ากัน ไป เออพี่จ่องนี่พี่ไม่ นี่พี่ไม่รีบกลับบ้านเหรอนี่มันจะค่ำมานะโอ้โหก็มึงบิดอยู่เนี่ย เออว่ะ ต่อให้กูเป็นคนขับกูก็ต้องขับไปส่งมึงที่อู่อยู่ดีโจ เออเออใช่เออใช่ผมขอโทษพี่จ่อง โอ้โหรถแม่งก็โอ้โห รถบินเหลือเกิน รถหรือเครื่องบินเนี่ยสัตว์บินอยู่ได้ ผ่าไฟแดงไปเลยละกัน จะมืดแล้ว สงสัยเมียจ่องกลับบ้านมาแล้วมั้งเนี่ย อืมใกล้ถึงอู่แล้ว บ้านก็อยู่ไกลด้วยประเด็น ทางขึ้น โอเคจอดรถ อ้าว รถผมหายอะพี่อ๋อช่างมันแล้วกันนะบางคนบางบางทีลุงอาจจะเอาไปลุงเห็นรถผมไหม เออพอดีลุงเอาไปเก็บไว้ที่บ้านเองแล้วนะพอดีมัน มืดแล้วเอาแล้วผมกลับไงอะพี่ ผมกลับไงอะลุง ก็ให้พี่เองไปส่งดิ นั่นเหรอ ก็ได้นะ โอเคพี่ถ้างั้นเดี๋ยวผมขับมอไซค์พี่กลับบ้านแล้วพี่ก็ ค่อยขับกลับบ้านแล้วกันนะ ได้เลยโจ แม่ภาระกูจริงๆมึง ปึ๊บ ต้องขับไปบ้านในโจอีกแล้ว กว่าจ่องจะได้กลับบ้าน เอ้ยหรือว่า ผมจะพาพี่ไปส่งที่บ้านเลยแล้วผมค่อยนั่งแท็กซี่กลับ แล้วแต่เองอะก็ได้เว้ยเดี๋ยวผมไปส่งพี่เลยแล้วกันแล้วผมค่อยนั่งแท็กซี่กลับ อ้าวคราวนี้โจคิดได้นะครับผม โจคิดได้ว่าต้องไปส่งพี่ก่อนนะผมแล้วก็ค่อยนั่งแท็กซี่กลับโอ้รถบินเกิน ก็ไป อย่าขับซิ่งนักสิโจ พี่เสียวนะเว้ย เดี๋ยวรถชนหรอก โหไม่เป็นไรพี่ผมมือโป้ไม่ชนง่ายๆแอะ โอ้ไม่ชนง่ายๆแต่ชนเป็นหนึ่งดอก เฮ้ยรถเปิดประตูน่ะแข่งกูเปล่า แข่งเปล่า เฮ้ยมึงท้าเหรอท้าเหรอ กล้านักเหรอ ห้าสี่สามสองหนึ่งเปิด โอเค ไฟเขียว อ้าวรถหายเอ้ยเอ้ยเอ้ย ตัดออกมาไม่เปิดไฟเลี้ยวเลยโอ้โห รอปิดคลิปก่อน อ่ะนะนะ นะนะนะไม่เปิดไฟเลี้ยว อือหือ โอเค อะไรวะเนี่ย เอาเอา อะไรวะ เอ้ยเบรกอ้าว นี่มัน real life หรือว่าเล่นเถื่อนวะเนี่ยไอสัตว์ แม่ง อะไรไม่รู้ เดี๋ยวก็ชนเดี๋ยวก็ชน ตืด ตืด ตืดตืดตืด ตืด ตืด ตืดตืดตืด พี่บ้านพี่อยู่ไหนเนี่ยใกล้ถึงยังเนี่ยทำไมมันไกลยังอะ มันก็ไกลตั้งนานแล้วแต่มึงขับอ้อมเองอะเอ้าแล้วไม่บอกอะพี่ บ้านบ้านพี่อยู่เนี่ยนั่นแหละ เออ แม่ไม่ได้เป็น real life แล้วเย้ย บ้านพี่อยู่ไหนกันแน่เนี่ย ก็เลี้ยว เองขับไปเรื่อยๆแล้วเองเลี้ยวซ้ายเนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็เลี้ยวซ้ายอ่ะ แล้วก็บ้านหลังสุดท้ายขวามือ นี่แหละหลังนี้แหละ หลังนี้นะพี่ บ้านพี่โคตรเล็กเลย เล็กแต่ก็อยู่ได้แล้วกันนะไอ้น้อง อ้ายก็มาส่งพี่แล้ว ขอบคุณครับ โอ้ เกมก็หลุดอีกแล้วนะผมก็ อันนั้นไม่เป็นไรนะนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง เอาไว้แค่นี้นะผมถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่จาก จี ที เอ San Real Life นะครับผมหรือว่า จ๋องกระโจนะครับผมเพราะตอนนี้ตัวละครใหม่ก็มาแล้วนะผมชื่อจ๋องนะผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again เออถ้ามันชอบหลุดก็ต้องขออภัยนะครับผมเพราะว่า เกมมันอย่างนี้อะเนาะเออก็ มันไม่ใช่แบบ ไอ้นี่ไงเพราะผมลงมอดไว้เยอะนะผม อย่าว่ากันนะผมถ้ามันหลุดนะเออ บ๊ายบายไปละ